สวัสดีครับ This War of Mine ก็เป็นการบันทึกครั้งที่สองนะครับ แต่น่าจะเป็นคลิปที่ หกที่เจ็ดที่แปดแล้วล่ะ อ่ะ สักครู่ ลุยต่อกันเลยครับ ที่จำได้คือเพปตายใช่ไหม แล้วก็ เรื่องยาวเลย อีกตัวไปก็บาดเจ็บอีก ทีนี้รู้แล้วครับว่าอย่าโผล่แหลมไปตรงนั้น วันที่สิบสามครับ ครับ อาริกะ ดีขึ้นแล้วครับ แต่ก็ต้องจับตาดูไว้ มาดูอาการกันครับคนนี้ ฉันคิดถึงเพื่อนนะ เรื่องราวของเขาครับ ขอข้ามแล้วกัน ตอนนี้ก็มีเรื่องให้คิดเยอะละ อาหารก็ขาดใช่ไหม เวลิทายไปนอนได้ไหม โอ้โห นอนกันหมดเลยว่ะ ใครไม่เหนื่อยลุกได้ไหม หิวมาก หิวมาก ป่วยด้วยครับ บาดเจ็บด้วย แต่ก็ต้องลุกมาแล้วล่ะ ก็ลุ้นอยู่ครับว่าจะไปได้ถึงสักขนาดไหน หมดแล้วปะนอนครับ ดีเพสน่าจะ อะไรวะ เดี๋ยวผมเซิร์ชอาหารแล้วกัน คอนเทนต์ก็ยังไม่ได้หาเลย โอเคครับ เนื้อหมดครับ ไปรับเนื้อกันแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ผิดตัว ดีที่มันไม่ลุกมาครับ ส่วนตัวนี้ครับ ไปต่อยเขาแล้วก็เครียดเองไง อ๋อ อลิกะคนนี้ดิ ส่วนไอ้นี่ก็ โรมันครับ ต่อยกับเพื่อน ต่อยกันเองเจ็บเอง เอาครับ มีใครมาเลย ได้คนเพิ่มก็ดีนะ นี่ก็บ่นครับ คิดเครียดอยู่มั้ง นี่เทลอีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้จะช่วยอะไรใครได้วะ อาหารกระป๋องล่อไม่ได้ครับ เนื้อแรก เนื้อครับ เมคป่ะ ของแล้วมีอะไรบ้างวะ มียาครับ พอจะแลกได้ เสื้อเกราะต้องเก็บไว้ใช้ครับ เราถ้าสถานการณ์นี้คงต้องบูแล้วล่ะ คือยังไงก็ต้องให้อิ่มอ่ะ ไม่งั้นก็ตายกันหมดแน่ คงได้ปล้นคนแก่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง นี่ก็บาดเจ็บครับ ปวดนิดหน่อยก็อยู่เช็คกันแล้วกันครับ ที่เหนื่อยมาก นี่ไม่เหนื่อยครับ พักให้หายเจ็บไปเฉย เรื่องราวเป็นไงครับ อะไรเพิ่มเติม ฉันต้องการ แบนเดด โอเคครับ ต้องทำทุกทางแล้วครับ เพื่อให้รอด ต้องการอะไรเอ่ย ต้องการความช่วยเหลือป่ะ ใครไปดีวะ ต้องช่วยอะครับ ไอ้นี่เจ็บ นี่ป่วย นี่เหนื่อยมาก ไป โคตรใจร้ายเลยเรา นี่มันเหนื่อยเพลียครับ คงไม่ตายหรอกมั้ง ทั้งหิวทั้งเหนื่อยครับ วิ่งได้ไหมล่ะ เนื้อเนี่ยครับจานเดียว อ่ะ โรมันให้เขากินด้วย อ่ะ กินซะ ถ้าเครียดๆอย่างนี้ต้องพูดคุยกันครับ น่าดูดบุหรี่นะครับ น่าจะลดความเครียดได้ อ่าใครยังช่วย บางทีเราอาจจะเดินเกมผิดก็ได้นะ ดีดีขึ้นไหม ป่วยแล้วก็หิวครับ แป๊บหนึ่ง กลัวผิดตัว โอเค ประมาณว่าจะช่วยกันไปปิดหน้าต่างด้านบนครับ กลัวโดนบุกเข้ามา อ่ะ ไปนอนพักผ่อนเถอะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนอะ ใช้เร็วๆครับ จะได้กดข้ามวัน แฮปปี้ที่ ไปช่วยคนครับ ดีแล้วครับ จะได้รู้สึกดีกันขึ้นบ้าง แต่ดักสัตว์ได้น้อยมากเลยครับ น่าเบื่อเหมือนกัน ก่อนปิดวันครับ ดูซิเราขาดอะไรบ้าง น้ำพอมีครับ เนื้อดีไม่พอ เราสร้างช้าไป โอเคครับ เอ็นดีเลยแล้วกัน คืนนี้ ใครป่วยบ้างวะ หิวมาก ป่วยนิดหน่อย บาดเจ็บ Sleep in bed ครับ ทั้งคู่เลยว่ะ โอ้ อะไรกะกะแล้วกันครับ อย่างน้อยก็ปกป้องบ้านตัวเองได้วะ เข้าสู่วันที่สิบสี่ครับ โรมันลุกเอ็กฮัท Maybe we are pushing him too hard. โรมันประมาณว่าเบื่อโลกแล้ว คนอื่นดีขึ้นแล้ว โอเคครับ ไปช่วยเพื่อนบ้านแล้วอาการดีขึ้นแล้วครับ ถ้าเอ็กฮัทแล้วมันจะคุยไม่รู้เรื่องครับ คุมอะไรไม่ได้ สิ้นความหวัง ไปนั่งพักสิเดี๋ยวยังพอคุยได้เว้ย เนื้อก็ไม่มีครับ โอ้โห ก็สิ้นหวังจริงอะไม่เหลืออะไรเลย เอริกะครับ ต้องการเบนเดจอยู่ครับ พรุ่งนี้อาจจะต้องไปหาหมอเองคืนนี้แหละ หิวมาก บาดเจ็บแล้วก็กำลังรักษา รอคนมาแลกของแล้วกันครับ ยากมากเลย ได้แต่รอกันนาทีนี้ มันพลาดไปเยอะเลยนะ ของเรามีแต่ตัวลุยไง แล้วเราไม่ยอมลุย เราพลาดเองแหละครับรอกันหน่อย จริงก็อยากให้มันพูดคุยเหมือนกันนะ ไซรีซิครับ ป่วยด้วย บาดเจ็บด้วยครับ แต่วาวนี่อาการถือว่าหนักนะ นี่หิวแล้วก็เครียดครับ เดเพรสน่าจะประมาณเครียดนี่แหละ มีใครมาไหมล่ะ อยากแลกของเหลือเกิน มาเว้ย น่าจะรอดแล้ว เอ็กฮัทสิ้นหวังเหรอ เศร้าอะไรอีกอะ ถ้าเศร้าอย่างนี้เราไม่กล้าไปบุกบ้านคนแก่นะ เดี๋ยวมันจะอาการหนักกว่าเดิม ผักก็ไม่มี น้ำกับวัสดุครับ อาหารกระป๋องครับ แลกได้กี่กล่อง ได้เฮ้ยได้เยอะเว้ย อ่ะไปสองป๋องเลยโอเค มีของละ จะดักหนูเพิ่มอะไรทีนี้ กลไกอะ ได้แค่สี่เหรอ โอเคแถมอีกหนึ่งป่ะได้อีกสอง ผมนี่มีค่าสองเท่าเลยไป ไปอีกป๋อง กินน้ำตาลแล้วหายเครียดไหมวะ น่าสนอยู่นะ เนื้อไม่กล้าแลกอะคงจะแพงน่าดู ไม้ฟืน อะไรเราทำเองได้เราทำเองดีกว่าครับ น่าจะถูกกว่า อ่ะไม้สิบห้าอันเท่าไหร่ ได้แค่สิบสี่เองเว้ย ได้ว่ะพอกันเลย สิบแปดไร่เท่าไหร่เนี่ย เออเอาปะ สถานที่บุกเราลืมแล้วไงไม่รู้จะไปไหนดี ไปที่เดิมก็ได้นะถ้าไปไหวนะ โอเคครับเคียงแล้วพอ ขอบคุณมาก ฟังวิทยุหน่อยแล้วกัน บุหรี่หายาก เมนี่มีเปิลนี่ซิกเรต บางพื้นที่ เข้าไปไม่ได้แล้วครับ กลุ่มกบฏเริ่ม ออกมาอีกแล้ว อาจจะต้องไปโรงพยาบาล ทำไมเมคไม่ได้ ทำไมเอ่ย ให้มีได้แค่สองเหรอ อ้าวมีได้แค่สองเหรอวะเนี่ย โอ้ตาย ทำไมวะเซ็งวะ ทำแต่ที่กองแล้วกันครับ ถ้าทำในได้แค่สองจะอยู่ไง หรือว่าต้องให้คนอื่นทำรอช่วงหิมะออกมันต้องใช้ที่กองอยู่ดีดีกว่าได้ค่ะ มันเป็นวัสดุที่ใช้แล้วหมดไปไงครับ กับผมก็เฮ้ยลืมแลกยาว่ะ ว่า พวกนี้ก็ต้องการพูดคุยครับ เครียดมากมั้งท่าทาง แต่ไม่รู้ว่าไปดีกว่า อยู่เฉยๆก็ตายอ่ะ นี่ก็ใกล้หายแล้วล่ะ แต่นี่อาจไปโรงพยาบาลดีกว่าครับ ถ้าไปได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด โหมันนั่งเศร้าอยู่ว่ะ ทุบพื้นด้วย โอเค โอเค อาการหนักไว้นี่ โหแม่งคุมยากไง เฮ้ย อ่อนแอไม่มีปัญหานะเว้ย แต่จิตใจอ่อนแอนี่ ไม่ไหวเหมือนกัน โอเค รู้แล้ว ไปทำเรื่องแย่ก็เครียดอีกสิ กับดักหนูสร้างเพิ่มไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็วัสดุไม่พอแล้ว โอเคครับ จบพันไป ยังไม่มีโรงพยาบาลว่ะ มีแต่โรงเรียน ไปโอนทางอีกรอบแล้วกันครับ มีอะไรให้เก็บอยู่บ้าง ต้องกาดอยู่ดีว่ะ วาวบาดเจ็บ โอ้วาวทั้งคู่เลยว่ะ ไปไม่ได้ แลกกัน มันอยู่เฉยๆมันก็เบื่อไงไอ้ตัวเนี้ยดูท่าทางแล้ว อืม ไม่มีปัญหามั้ง น่าจะบาดเจ็บเหมือนกัน ลงข้างล่างก่อนครับ X hard แปลว่าอะไรวะ แต่ Z ก็พอรู้ครับ เก็บไปครับ มันก็ไม่ยุ่งอะไรกับเรานะก็ดีแหละ ก็คงจะโดนยิงมาเหมือนกันแหละ มันคงอย่างที่บอกครับ เป็นพื้นที่เสี่ยง เราก็ไม่กล้าโผล่ไปแล้วด้วยตรงนั้น เล่นยิงไกลตรงนั้นเรา รอโดนยิงอย่างเดียวอะ โอเค ไม้เยอะ เพื่ออะไร เรามาเอาไม้เลยเนี่ย เก็บไปแล้วกัน โผล่ไปได้ไหมดูดิ อย่าดีกว่าครับ <laughs> ไม่อยากเจ็บอีกคน เดินช้ามากเลยครับ เต็มหมดละ มันเห็นแล้วปะวะหรือว่าอะไร ชั้นบนมันจะโดนยิงอีกหรือเปล่าวะเนี่ย โดนอีกก็ไม่ตลกเลยนะ เราหยิบแต่ละอย่างไม่ได้เรื่องเลย Conduct Pass อ๋อ ใช้ผ่านไปใน กองทัพได้หรือเปล่า โอเคครับ เราจะลองกัน ประมาณว่าปลอมตัวเป็นทหารสักคนไป ฮะ มันยิงทะลุไม่ได้อีกหรือเปล่าเนี่ย นี่เขากั้นไว้เพราะ <laughs> ไม่ให้โดนยิงหรือเปล่า เราก็แสบไปงัดออก ดูดิ โดนอะไรป่ะวะ ไม่มีก็ไป ตีหนึ่งแล้วป่ะ ไม่ได้อะไรเลย กลไกหนึ่งอัน เศษปืน อ๋อ ขึ้นไปไม่เป็นนะ ข้ามไปไม่ได้เหรอ เออ ไป ออกแล้ว คนที่เรายังข้ามได้เลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ ไปกองทัพกันครับ ก็แลกเปลี่ยนของได้ แต่เราจะขโมยด้วย